สวัสดีค่ะ มาเด้อ มาเด้อ วันนี้มีเมนูก๋วยจั๊บอุบลนะคะ เส้นสั่งตรงมาจากอุบลนะคะ เส้นก๋วยจั๊บ หมูยอก็สั่งตรงมาจากอุบลค่ะ น่ากิน น่ากิน โอ้ย มาแซ่บนำกันค่ะพี่น้อง เหงื่อแตกสะๆ เลย กินก๋วยจั๊บร้อนๆ ก๋วยจั๊บอุบลนะคะ เส้นเหนียวนุ่ม หมูยอก็สั่งตรงมาจากอุบลนะคะ มีเลือดนำเด้อค่ะ มีเลือด มีหมูสับเนาะ มีหมูสับ มีหมูยออุบลด้วยนะคะนี่ น้ำลายไหลแล้ว อยากกินมานานแล้วนะ ก๋วยจั๊บอุบลเนี่ยอร่อย เป่าก่อน มันฮ้อนค่ะ มันฮ้อน มันลวกลิ้น หมูยอ หมูยอมาจากอุบล เส้นก็มาจากอุบล เส้นสด เผ็ด เผ็ดแซ่บ รสชาติอร่อย ไม่เผ็ดแรงหรอก เส้นเหนียวนุ่ม ทางอุบลเขาจิเอิ้นว่าข้าวเปียกติ เส้นอันแนวนี้ เขาคือเอิ้นข้าวเปียก หึ ข้าวเปียกเพิ่นว่า ได้ยินคนเว้าหลายคนแล้วเขาเอิ้นข้าวเปียกเนาะ เขาคือเอิ้นข้าวเปียกเนาะ ก๋วยจั๊บอุบลนะคะ อร่อย ที่มหาชัยเราไม่มีนะ ที่มหาชัยเราไม่มีค่ะ สั่งตรงมาจากอุบล ก๋วยจั๊บอุบล แต่เหมือนเส้นบะหมี่ หมูยอก็เป็นหมูยอห่อใบตองใหญ่ๆ แท่งละ 60 บาท ใบตองใหญ่ๆ หมูยออุบล พร้อมเส้นก๋วยจั๊บนี่ เส้นก๋วยจั๊บทางอุบลทำไมเหมือนเส้นบะหมี่เนาะ อร่อย มันฮ้อน กินเร็วบ่ได้ค่ะ มันฮ้อน เป่าก่อน มันฮ้อน อร่อยเนาะ ซดน้ำสะใจ หมูยอของแท้ด้วยนะ หมูยอของแท้ต้องห่อใบตอง หมูยอจากอุบล กินก๋วยเตี๋ยวร้อนๆ ก่อน แซ่บหลายค่ะพี่น้องจ๋า ใส่หอมเจียวหอมๆ มันก็จะต่างกับก๋วยเตี๋ยวที่มหาชัยเขาจะใส่กระเทียมเจียวค่ะเนาะ แต่ก๋วยจั๊บอุบลเขาใส่หอมเจียว เป่าก่อนนะคะ เป่าก่อน มันร้อน อร่อย กินเร็วบ่ได้เด้อค่ะ มันร้อน กินเร็วไม่ได้เนาะ มันร้อน เลือด เลือดนี้ก็เราก็เอามาต้มก่อนนะ เราก็จะหั่นเป็นชิ้นๆ เราก็จะมาต้มก่อนนะ มันถึงจะอร่อย ต้มให้มันสุก แซ่บหลายค่ะ โอ้ย เหี่ยแตกซะซะ แซ่บแซ่บ ก๋วยจั๊บอุบล ที่มหาชัยเราไม่มีขายนะ ก๋วยจั๊บอุบลเนี่ย เขาเอิ้นว่าข้าวเปียกติ คนจังหวัดอุบลเขาเอิ้นว่าข้าวเปียกนะ หากินยากนะ หม่ำหม่ำ มาหม่ำด้วยกันนะจ๊ะทุกคน มาหม่ำก๋วยจั๊บอุบลด้วยกันจ้า แซ่บหลายเด้อ อร่อย หมูยอมาจากอุบล หมูยอห่อใบตอง ของแท้ แท่งละ 60 บาท ฮ้อนๆ อร่อยเหนียวนุ่ม แซ่บหลาย โอ้ย มากินนำกันเด้อค่ะพี่น้องจ้า ก๋วยจั๊บอุบลนะคะ หมูยอชิ้นใหญ่ๆ เลือด เลือดก็แซ่บ แซ่บหลาย มาเด้อค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ มากินก๋วยจั๊บอุบลด้วยกันนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ